สวัสดีค่ะ แล้วคราวนี้เราก็มาอยู่ในเกมวิวาห์ใบสั่งตายสอง หมู่บ้านจางหลิง ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับเวอร์ชันแรกบ้าง ไม่รู้ แต่ไอ keyword หมู่บ้านจางหลิงมันมีมาตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะ ก็เลยเออ เล่นแล้วกัน เกี่ยวอะไรไม่รู้ ลุยมันเลยแล้วกัน ว่าแต่ในเกี้ยวนั่นตีน เอามีแต่ติงไม่มีคน
这里是什么地方啊？
มี มี มีเสียงจีนให้ด้วยวะ เอาละ ที่ โอเค จะได้รู้แล้วว่าต้องปรับเสียงยังไง ที่ ที่นี่ ที่ไหนเนี่ย
啊，前面绑着一个女人，
ข้างหน้ามีผู้หญิงถูกมัดอยู่
她身上的嫁衣
ชุดแต่งงานที่สวมอยู่
看上去像是红纸做的。
เหมือนทำมาจากกระดาษสีแดงเลย บนพื้นมีรากไม้ใหญ่ขวางทางอยู่ ดาบมาจากไหนก่อน ฟันรากไม้ แล้วไผ่วะ
啊！
ฮะ
天哪，这是
จริงดิ นี่มันฉันนี่นะ
我自己！
มันแปลเป็นโอ้ my god เลยเหรอ
是我被绑在了祭祀台上。
นี่คือฉันถูกมัดอยู่บนแท่นบูชาเนี่ยนะ แต่เจ้าสาว ญาติมิตรร่ำไห้ สวมชุดแต่งงานกระดาษ พยายามให้มันลงจังหวะลงไม่ได้ ภาษาจีนมันแค่สี่คำอะ ที่ พรากจากคนรักตลอดกาล
哪里传来的童谣声？
เพลงเด็กดังมาจากไหนกัน
听上去好诡异啊！
ฟังดูประหลาด เมื่อกี้พยายามแล้ว พยายามให้มันลงจังหวะสี่คำของจีนแล้ว ยอมแพ้ ช่างแม่ง อ่านเอาเอง
你们是谁？
พวกคุณเป็นใคร
为什么把我绑在这里？
มาฉันไว้ที่นี่ทำไมกัน ดูเหมือนหุ่นกระบอกมากกว่าหุ่นกระดาษหรือเปล่า
天哪，这些不是人，
ตายแล้ว
全都是
ไม่ใช่คนเป็น
木偶。
หุ่นกระบอก เออ ว้าว เชี่ย ผีหัวขาด ฝันแบบนี้อีกแล้ว อ่ะ ไม่มีภาคให้หรอ นึกว่าจะให้ตรงจังหวะกันหน่อย ฉันฝันแบบเดิมซ้ำๆมาตั้งแต่เด็ก ในความฝัน ฉันคือผู้หญิงที่สวมชุดแต่งงานที่ทำจากกระดาษ ถูกมัดอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่บนหน้าผานอกหมู่บ้านจางหลิง ครอบครัวของเราย้ายออกจากหมู่บ้านจางหลิงตั้งแต่ฉันยังเด็ก ตัวเอกเป็นผู้หญิงก็ไม่ต้องดัดเสียงก็ได้นี่หว่า เออ ทำทำไมให้คอแตกเล่น นอกจากต้นไม้ใหญ่ในความฝันแล้ว ฉันก็จำอะไรเกี่ยวกับหมู่บ้านไม่ค่อยได้แล้วนี่ ทุกครั้งที่ฉันคุยเรื่องหมู่บ้านจางหลิงหรือความฝันของฉันกับพ่อแม่ พวกเขาจะไม่อยากคุยด้วย เหมือนเลี่ยงอะไรสักอย่าง ยิ่งโตขึ้น ยิ่งฝันแบบเดิมบ่อยขึ้น จนมันส่งผลกับสภาพจิตใจของฉัน ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปฉันคงเป็นบ้าพอดี ฉันไม่รู้ว่าความฝันนี้หมายถึงอะไรกันแน่ บางทีการกลับไปหมู่บ้านจางหลิงอาจจะช่วยให้รู้อะไรขึ้นมาบ้างก็ได้ หมู่บ้านจางหลิงเป็นหมู่บ้านปิดบนภูเขาเล็กๆ ฉันเดินหาอยู่นานกว่าจะหาเจอ ไทม์ไลน์อยู่ตรงไหนกับพี่ เหี้ยลืมจำได้แต่ชื่อโมชิ ไทม์ไลน์อยู่ตรงไหนกับโมชิวะ ที่นี่คงเป็นหมู่บ้านจางหลิงสินะ ประดับผ้าแดงเต็มไปหมดเลย หรือมีคนจะแต่งงาน จัดซะเอิกเกริกใหญ่โตเชียว แต่งเจ้าสาววันศาสตร์จีน ญาติมิตรร่ำไห้ใจแทบขาด เออ สวมชุดแต่งงานกระดาษ พรากจากคนรักตลอดกาล เออ หาจังหวะลงได้สักที นี่เพลงเด็กที่เคยได้ยินในฝัน เสียงดังมาจากทางนั้นนี่ เพลงเด็กอะไรแซดจังวะ เหมือนที่นี่จะเป็นบ้านเก่าของฉัน ประตูเปิดอยู่ด้วย
请问有人在吗？
อ่า มีคนอยู่ไหมคะ
你是陶家的梦烟吧？
เธอคือเถาเมิ่งเยียนใช่ไหม
哎呦，你终于回到村里来了！
ในที่สุดก็กลับมาที่หมู่บ้าน
快进来，快进来！
เข้ามา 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 เออ ต้องดัดเสียงนี่หว่า อะไรกัน ฉันย้ายไปตั้งแต่เด็กๆ ยังจะจำฉันได้อีกหรอ แปลกๆแฮะ
请问您是？
เออ ถามหน่อยค่ะ คุณเป็น
我是村长啊，
ฉันคือผู้ใหญ่บ้านไงล่ะ
你不记得了？你小时候啊，我还抱过你呢。
เธอจำไม่ได้หรอ ตอนเด็กๆฉันเคยอุ้มเธอด้วยนะ
<laughs> 哎，变化不大，你和小时候长得一样。
โตมาหน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยคือตัวสี
哎，
ช่วงสีที่เราเคยเล่า
快坐快坐，
นั่งก่อนนั่งก่อน
我啊去给你张罗晚饭啊。
เดี๋ยวไปทำข้าวเย็นมาให้นะ คือทำตัวเซียนเหมือนเหมือนเป็นล่ามแปลพร้อม แต่ความจริงคืออ่านซับ ขอบคุณค่ะ แปลกแฮะ เหมือนเขารู้ว่าฉันจะกลับมายังไงอย่างนั้นน่ะ
啊，不用了，我只是……
อ่าไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันแค่ จู่ๆผู้ใหญ่บ้านกระโจนออกไปล็อกประตูจากข้างนอก เชี่ยนึกภาพ กระโจน What?
娶新娘回来了，
กระดาษกระดาษกลับมาแล้ว
快去准备婚宴，
เตรียมงานแต่งเร็วเข้า
把门守住，不要让他跑了。
เฝ้าประตูให้ดี อย่าให้หนีนะ
干什么呀？
ทำอะไรเนี่ย
怎么把门锁上了？
ล็อกประตูทำไมเนี่ย
把门打开！
เปิดประตู
你们这是非法囚禁！我要报警了！
ทำอย่างนี้มันกักขังหน่วงเหนี่ยวชัด จะเรียกตำรวจนะเว้ย มือถือก็ไม่มีสัญญาณ ทำยังไงดี เราหาทางออกอื่นดูแล้วกัน จำได้ลางๆว่าแถวนี้มีสวิตช์นะ โอเคไม่ต้องจิ้ม ประตูและหน้าต่างถูกล็อกหมดเลย ฉันจำเกี่ยวกับบ้านเก่าไม่ค่อยได้แล้ว ไม่รู้จะหาทางออกอื่นเจอหรือเปล่า แล้วใครจ่ายค่าน้ำค่าไฟวะ
放我出去！
ปล่อยไปนะเว้ย เงาคนนอกหน้าต่างไม่สนใจเสียงตะโกนและเสียงเคาะของคุณเลย ชงสีที่เคยบอก เนี่ยเป็นอักษรมงคลแต่ดูใหม่กิ้งผิดกับบ้าน เทียนยึดติดกับโต๊ะ แล้วเทียนน่าจะใช้ได้แต่แงะไม่ได้ รหัสสี่ตัวนับหมายถึงอะไร ลิปสติกรองเท้า อีหยังก็ไม่รู้แล้วก็ร่ม ข้างบนเป็นปลั๊กไฟ แต่สายไฟขาด ทำไมรูปนี้ถึงเหมือนความฝันของฉันเลย ตอนฉันยังเด็กเป็นคนวาดหรอ ไม่เห็นจำได้เลย ทำไมคนเราต้องวาดตัวเองโดนแขวนวะ แต่มีหนึ่งสองสามสี่น่าจะรหัสหาอะไรสักอย่าง อ่า ใกล้เป่งเลย หนึ่งคือชุอันนี้โดนแขวน สองคือต้นไม้ สามคือ อ่ะ เรา เราจะเอามือลั่นทำไม อ่ะ ลั่นอีกรอบ โอเค แล้วสี่ก็คือ อีกอย่าง พระโพธิสัตว์เหรอ ทำไมว่าซะ เค้กพุทรา เค้กดั้งเดิมที่ทำจากแป้งพุทรา ไม่ได้อยู่วางแค่ ไม่รู้ว่าวางอยู่นานแค่ไหนแล้ว แต่แข็งโป๊กไปหมด เค้กพันปีวะ เสียยังปะเนี่ย ฉันยังกลัวอยู่เลยว่าจะเห็นอะไรแปลกๆในกระจก กลัวไปเองแท้ๆตรงนี้แปลว่าไม่มีละ ลุยต่อ อักษรมงคลติดเต็มไปหมดเลย ประตูตู้ถูกปิดหนังสือพิมพ์ไว้แน่น อ่า อักษรกระดองเต่า ใครไม่เอาหนังสือไปแช่น้ำวะ ไดอารี่เปียก อ่า ชามตาไก่ ฝาปิดที่เย็นชื้น ปู่เทพเตาไฟชอบขนมถังกวา ย่าเทพเตาไฟชอบเค้กพุทรา หากลืมเซ่นไหว้เทพเจ้า เตาไฟจะมอดดับสนิท เป็นกลอนที่แปลกดี ปกติเทพเตาไฟไร้เหตุผลแบบนี้เลยเหรอ สมกับเป็นสาวรุ่นใหม่ฉอดได้กระทั่งเทพ อ๋ออาม่ายิ้ม โอ๊ะ ซังข้าวโพดแห้ง ไม่มีข้าวโพด เอาไปทำอะไรวะ โอ๊ะ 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 ได้เฉย แท่งจุดไฟ ฟัง ซังข้าวโพดจุดไฟ อ๋อ ปากเตาว่างเปล่า ก็ห้าไปผึ่ง อ๋อ หรือว่ายังไม่ได้เอาของมาเซ่น ใครก็ได้ให้โพยที I need โพย I need you โพยเว โอ้ ถ่าน ถ่านหนึ่งเสร็จตะกร้าเล็กไม่รู้จะใช้งานได้อยู่ไหม ใส่ถ่าน แต่จุดไม่ติด แปลกจัง ถ่านก็ไม่ชื้น ทำไมจุดไฟไม่ติดนะ ปู่ยังไม่อนุมัติ งั้นปู่ก็บอกมาสิคะว่าอีขนมถัง อีขนมถังกวามันคืออีหยัง หน้าตาเหมือน กระเทียม ขนมมันคือกระเทียมใช่ไหม กระเทียมแหละ โอ้ มีภาพ อ้าว เมื่อกี้ยังภาพไม่ออก ฉันจำได้ว่าไม่เคยเห็นประตูนี้ถูกเปิดเลย มีอะไรอยู่ข้างในกันนะ ล็อก กระดิ่งพวกนี้ดีไซน์แปลกจัง ดูคล้ายกับกระดิ่งในมือของคนประหลาดที่เห็นในฝันเลย ข้างบนคือสองขีด ใช่ไหม อันไหนบนสุด เฮ้ย การกัดระยะของดิฉัน แล้วก็อันที่สองก็คือ ตัว S เอ้ย ตัว E ไม่มีใครสอนอักษรกระดองเต่าในยุคนี้แล้วไหม แล้วอันที่สามก็คือ สอง สองขีดคู่ แล้วก็ ไม่รู้แล้ว verb to มั่ว อันนี้บนสุด อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สาม อันนี้อันที่สี่ โอ้ ถูก เทปกาว ฉนวนกันความร้อนแบบโบราณ มันโบราณตรงไหนฟะ อ่ะ เสียบปลั๊กได้แล้ว เปิดทีวีช่องหนึ่ง เอ๊ะ คุ้นๆ ไอ้นี่ปะ ไอ้โค้ดตรงนี้ อ๋อ งั้นอันนี้ก็คือสอง ไม่รู้มันคืออะไรแต่มันคือสอง มีผู้หญิง สามไม่มีอะไร สี่ไม่มี ห้า เฮียเจมันเข้าใกล้ว่ะ ห้าเป็นร่ม อาจจะเทอร์เลอร์แหละ แต่ว่าจังหวะนี้เอาโค้ดมาก่อน หกไม่มี เจ็ดเป็นรองเท้า แล้วก็แปดเป็นลิปสติก อะไรกันเนี่ย รู้สึกอย่างกับผู้หญิงในทีวีจะคลานออกมาเลย จูออนจ้า ไม่ใช่ว่าพอฉันดูจบจะคลานออกมาหรอกนะ ขวัญเอ้ยขวัญมา สงสัยดูหนังผีเยอะไปแง่ๆ จูออน ได้ขนมถังกวามาแล้ว โอเค จำได้ว่าตอนแรกเทพเตาไฟไม่ได้ยิ้มนะ หรือตาฝาดไปเอง ฝันร้ายบ่อยจนนอนไม่อิ่มก็เลยเบลอๆเลยนะ อ่ะยิ้มแล้ว กงอามายิ้มแล้ว จุดไฟติดสักที ต้ม <laughs> ปิ้งหนังสือว่ะ อย่าใช้ว่า ไดอารี่กลับด้านเหมือนแม่จะเขียนไว้ แต่ไม่รู้ทำไมอักษรถึงกลับหัวกลับหาง ไดอารี่แห้งแล้วไหนเขียนยังไงนะ โอ๊ย อ่านไม่ออกเลย กลับด้าน กลับด้านก็ใช้กระจกสิลูก ดูคล้ายกับลายมือของแม่เลย เมื่อก่อนฉันยังเคยเลียนแบบลายมือของแม่ เซ็นชื่อบนกระดาษข้อสอบด้วยนะ ทุกคนเคยทำอีหนู พี่ก็เคย ข้างบนมีอะไรแก้วกะลาขันโอ่งโอ่งขันกะลาแก้วสักอย่าง แต่มีโชคหนึ่งคือโชคร้ายใหญ่ สองคือโชคร้ายเล็ก สาม ใช่ไหม สามคือโชคร้ายใหญ่ อ่ะ มันมีแต่ตัวโชคร้ายงั้นก็ โชคร้ายเปล่าวะ เออ โชคร้ายแหละ คิดว่า ใหญ่เล็ก ใหญ่ ใหญ่เล็กใหญ่ ใหญ่กลาง อุยโย เมื่อกี้เงาสะท้อนในกระจกของฉัน เหมือนจะกลายเป็นผู้หญิงที่สวมกี่เพ้าเลย ยังอ่านได้อยู่ เหมือนแม้กระจกจะแตกไปแล้ว อะ ใหญ่ เล็ก ใหญ่ ใหญ่ กลาง กุญแจเอามาเปิดล็อกได้ ล็อกอะไรไม่รู้ กลับไปอ่านไดอารี่อีกรอบหนึ่ง เมื่อคืนฝันร้าย ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้และเสียงกระดิ่งดังแว่วๆ หัวของกระหุ่นกระบอกถูกฟันขาด เชือกเชือดหุ่นกระบอกไร้หัวขาดสะบั้น ไม่รู้ความฝันอะไรนี้เกี่ยวอะไรกับลูกสาวที่กำลังจะเกิดมาหรือเปล่านะ ว่ากันว่าการเขียนไดอารี่กลับด้านสามารถขจัดโชคร้ายจากฝันร้ายนี้ได้ หวังว่าลูกสาวจะคลอดและเติบโตอย่างปลอดภัยนะ เสียงมงคลมาก ได้ตะเกียงน้ำมัน เทียนสารพัดประโยชน์ แม้จะมีแสงไฟแล้วแต่ก็รู้สึกที่มืดสลัวอยู่ดี ไหนลูก อุ้ยโอ ตกใจแค่รอบแรกกันอีหนู เด็กสองคนนั้นหายไปไหนแล้ว คงไม่ใช่ อ่า จำได้ว่าแก้วอยู่กะลาขันโอ่งอยู่นี่ อ้าว ไม่ได้กลับไปดูนะ ไอ้ข้างล่างนั่นคือมั่วนะ จำได้แค่แก้วกับไห ที่เหลือมั่วล้วนๆ I'm genius แผ่นเสียง ดินสอ หนังสือเดลี่รี่จี้เปิ่น สิบห้าเดือนเจ็ดปีหนึ่งสี่ ฟ้าครึ้ม วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน เหลียงเส้าผิงมอบลิปสติกให้ฉัน ฉันดีใจมากเลย วันนี้ในปีหน้าคือวันที่ฉันจะได้เป็นเจ้าสาวกระดาษ อยากให้ถึงไวๆจัง ฉันชอบแนวคิดเหล่านั้นของชาวตะวันตกที่เหลียงเส้าผิงและคุณหญิงเล่าให้ฟังมาก น่าสนใจมากๆเลย แต่ศรัทธาที่ฉันมีต่อองค์โพธิสัตว์ไม่มีทางสั่นคลอนหรอกนะ รูปถ่ายครึ่งใบ เส้าผิงชวนฉันหนีอีกแล้ว แต่ฉันปฏิเสธ นั่นไม่ใช่สิ่งที่สมควรทำ ชาวหมู่บ้านจางหลิงคือข้ารับใช้ขององค์โพธิสัตว์ชั่วนิรันดร์ ยังไงเส้าผิงก็เป็นคนนอก ไม่แปลกที่เขาจะไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ขององค์โพธิสัตว์ บางทีคงไม่ควรพบกับเส้าผิงอีก ถ้าเกิดเจ้าสาวกระดาษยุคก่อนก็คือคุณเจคนนี้ เจ้าสาวกระดาษยุคนี้คือน้องเถาเมิ่งเยียน เรียกเรียกน้องเถากัน งั้นแปลว่าอะไรน้องเถากับคุณเจ๊คนนี้เขาเป็นญาติกันเหรอ ถึงไดอารี่เขาถึงได้มาอยู่ในบ้านนี้ แล้วเซาผิงคือไผตัวอักษรพวกนี้หมายความว่ายังไงกัน ดูเหมือนจะเป็นเนื้อเพลงนะซานชิงชิงยาโอ้มันมันยาไม่รู้เลยยาสไตล์แบบนี้เป็นเพลงยุคหมินกัวเหรอ ฟังคุ้นๆแฮะ ไม่เคยรู้ ไม่เคย ไม่อยากรู้ว่าเคยได้ยินจากไหนชิงยาหมินกัวเนี่ยอะสำหรับคนที่ไม่อยากฟังเราร้องเพลง เพราะเราก็รู้แค่สองบรรทัดนั้นแหละ ก็คือ ยุคหมินกัวเนี่ยเป็นยุคที่เคยเห็นพวกหนังพีเรียดจีนที่มันเขาใส่ชุดกี่เพ้าเดินไปเดินมาไหมที่มันดูมีความโมเดิร์นนิดนึงอะไรอย่างนี้ ผู้ชายจะใส่สูทผู้หญิงใส่กี่เพ้านั่นน่ะเขาเรียกว่ายุคหมินกัว คือเป็นยุคที่หลังจากเขาล้มราชวงศ์แล้ว คือล้มปูยีล้มราชวงศ์ชิง แล้วก่อนที่จะเป็นคอมมิวนิสต์โดยเหมาเจ๋อตุง ช่วงสั้นๆ พีเรียดสั้นๆเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าหมินกัว เป็นช่วงสั้นๆที่เรียกว่าเป็นประชาธิปไตย อืม พูดมากจนเพลงหยุด โอเคค่ะ ไม่รู้ทำไมฟังฟังเพลงนี้แล้ว ฉันก็รู้สึกเศร้าขึ้นมา เสียงเพลงสะดุดหนักมากจนเล่นไม่จบเพลง แผ่นเสียงคงเสียหายหนักน่าดู แต่ฟังท่อนแรกก็ใช้ได้แล้ว เอิมน่าจะไม่ใช่ประเด็นว่าเพลงมันร้องอะไร มีหมาตัวบนคือหมาน ชิง อะไรเสียงบอกวะ แล้วก็ หลี โอ้ก็เรียงตามนี้แหละเหมือนกัน แต่ว่าแค่ แค่ ลำดับไม่ใช่ เอาหมานขึ้นไปข้างบนก่อน เออปิดเพลงเถอะ มาน ชิงเออชิง ตัวข้างบนไม่ใช่ชิง ชิง แล้วก็เอาเสียง แล้วก็หลี โอเค ลงไปมีห้องลับว่ะ บ้านนี่อะไรมีห้องลับด้วย กลอนประตูผุมากแล้วน่าจะพังได้มั้ง อ้าว พังมือไม่ได้ ขึ้นไปปิดเพลงก่อนดีกว่า เออ คนคิดได้ตั้งนานแล้วควรปิด บนโถงมียันและเส้นเชือกเต็มไปหมดเลย มีของน่ากลัวอยู่ข้างในปะนะ มีดโกน พระ พระถังซัมจั๋งเคยมาเยือนหมู่บ้านประหลาดแห่งนี้ด้วยเหรอ ไม่จริงนะ ปีหนึ่งในสมัยราชวงศ์ถัง ในหมู่บ้านเกิดโรคระบาดขนาดใหญ่ ผีร้ายออกอาละวาด พระถังซัมจั๋งกลับจากชมพูทวีป เดินทางผ่านมาที่นี่ แล้วสั่นกระดิ่ง ร่ายคาถาขจัดผีร้าย ทำให้โรคระบาดหายไป ด้วยเหตุนี้ที่นี่จึงเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านจางหลิง พระถังซัมจั๋งได้มอบคัมภีร์ขององค์โพธิสัตว์สูงสุดไว้ให้ ซึ่งร่ายคาถาในพระคัมภีร์ สามารถสะกดวิญญาณร้าย ไอปีศาจร้ายได้ อ่านเอาฟีลลิ่ง ไม่เน้นถูกต้อง ค่ายกลเชือกแดง ใช้ขี้เถ้าของธูปผสมกับน้ำจากกล้วยไม้อเวจีทาเชือกสีแดงเป็นเชือกสีขาว แล้วแขวนกระดิ่งจ้างหลิงไว้ข้างบน โปรดระวัง หากค่ายกลเชือกถูกย้อมกลับเป็นสีแดง ค่ายกลจะถูกทำลาย ก็คือยังไงต้องย้อมแดง หาว เอา เอาเลือดกูด้วยนะ เหรอ มีลิฟต์ อ่า ได้ปะมีลิฟต์ ลิฟต์จากยุคหมินกัวซะด้วย หมดแล้วเนาะ มีอะไรต้องใช้กรีดอีกไหม หมดแล้วล่ะเนาะ คือเพิ่งชมตัวเองฉลาดได้ไม่ถึง ไหน เอ้ย มือลั่น โทษโทษ ตอนนั้นกูเคยเล่นว่ายังไงนะ เออ ฉลาดกับเขาสักทีเนาะ โอ้ แตกเต้ง แตกแล้วไงต่อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โถนั่นแตกเองเหรอ รูปถ่ายครึ่งใบ ชิมรูปไม่รู้โวย เอามารวมกันได้ไหม โอ้ ได้ วด เฮีย เหมือนว่าฉันจะเห็นคนสวมชุดงิ้วถือดาบอยู่ในฝัน มีอะไรโผล่ทะลุแผ่นไม้บนซุ้มแท่นบูชาด้วย เหมือนจะเป็นดาบเล่มนึง แล้วที่งิ้วหายไปแล้ว ได้ดาบมา เหมือนมีดที่อยู่ในความฝันตามนั้นเป๊ะเลย ดาบนี่หนักชะมัด คงต้องใช้แรงเยอะน่าดู อะชัว อ้าว ใช้ครั้งเดียวทิ้งเลยเหรอ นึกว่าจะเอาไปฟาดแม่งอีพวกชาวหมู่บ้าน ไม่เก็บเลยเหรอ เค หนีออกมาได้สักที ทำไมบ้านเก่าของฉันถึงมีทางลับมายังป่าได้ล่ะ
十七娘从这边逃出来了，快抓住她！
เจ้าสาวกระดาษเนียมาทางนี้แล้ว รีบจับเธอเร็วเข้า อะไรเนี่ย ที่นี่ก็เป็นคนเฝ้าเหรอ พวกเขารู้ว่ามีทางออกนี่หยุดแล้วงั้นเหรอ เถามันเยียนวิ่งสุดกำลัง แต่วิ่งไปทางไหนก็เห็นแต่ชาวบ้านถือคบไฟเฝ้าจุดสำคัญสำคัญไว้อยู่ดี ชาวบ้านตีวงล้อมเข้ามาเรื่อยๆ จนไร้ทางหนีในที่สุด
救命啊！
ช่วยด้วยมีคนจะลักพาตัวฉัน
有人绑架呀！
ช่วยด้วย ไม่มีใครสนใจเธอเลย ชาวบ้านมัดเถาเมิ่งเยียนแล้วใส่ถุงคลุมศีรษะเธอไว้
放开我！
ปล่อยนะ
你们要带我去哪儿啊？
จะพาฉันไปไหนกัน
我已经打电话报过警了，
ฉันโทรเรียกตำรวจแล้ว
你们现在放开我还来得及。
ปล่อยตอนนี้ก็ยังทันนะ ไม่มีใครสนใจเลย เถาเมิ่งเยียนรู้สึกว่าตนเองถูกแบกมาห้อยไว้ยังที่แห่งหนึ่ง แล้วก็มีคนถึงดึงถุงที่คลุมศีรษะเธอออก นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าอ่านตามฟีลลิ่ง ไม่เน้นถูกผิดใดๆทั้งสิ้น
天哪，
ตายแล้ว
这是怎么回事？
นี่มันอะไรกัน
我还在噩梦里吗？
ฉันยังอยู่ในฝันร้ายงั้นเหรอ
大巫贤，
ท่านหมอผีครับ
纸新娘迎来了。
เราพาเจ้าสาวกระดาษมาแล้วครับ
很好，很好，
ดีมากดีมาก
良时将到，
ใกล้ถึงฤกษ์ดีแล้ว
时候刚好。
ทันเวลาพอดี
我听得出你的声音，
ฉันจำเสียงคุณได้
你是村长，
คุณคือผู้ใหญ่บ้าน
你们抓我干什么？
คุณจับฉันมาทำไม
我是大巫贤，
ข้าคือหมอผีใหญ่
是藏尊之口舌，
เป็นผู้ทรงสารเทวะ
你是纸新娘，
เธอคือเจ้าสาวกระดาษ วันนี้
今天
คือฤกษ์มงคล
正是要送你去侍奉藏尊的吉日。
ที่ส่งเธอไปรับใช้องค์โพธิสัตว์
什么巫师啊，新娘啊，
หมอเรื่องอะไรวะเนี่ยหมอผีเจ้าสาว
你们有病吧？
บ้าปะเนี่ย
快把我放开！
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
警察就要到了，我听到警笛声了。
ฉันได้ยินเสียงไซเรนตำรวจ ตำรวจก็มา
良辰吉日已到，
ได้ฤกษ์มงคลส่งตัวเจ้าสาวกระดาษได้
恭送纸新娘出嫁。
良辰吉日已到，恭送纸新娘出嫁。
ฤกษ์มงคลแล้ว ส่งตัวเจ้าสาวกระดาษได้ ชอุย บทที่หนึ่งตามหา โอเค ไม่เข้าใจ รู้อย่างเดียวพอตัวเอกเป็นผู้หญิงแล้ว งานง่ายขึ้นเยอะ